เหลือสอบอีกตัวเดียวพวกเราก็จะเรียนจบแล้วอะใจหายนะแก
นั่นสิไหนก็ต้องหางานทำละยังไม่ได้เตรียมใจเลย
เอางี้ไหมเราสองคนก็ไปหางานทำที่เดียวกันเราจะได้ช่วยงานกันไง
อืมโอเคดิว
<coughs> สาวๆ ทำอะไรกันจ๊ะ
ก็นั่งคุยเล่นกันไปเรื่อยนี่แหละ
แล้วการอ่านวิชาที่จะสอบวันมะรืนหรือยังอ่ะ
หึยังอ่ะ เราไม่เก่งอยู่แล้วอ่ะ อ่านไปก็ไม่เข้าหัวหรอก
คืนนี้เราจะติวหนังสือกันฟ้าเราชวนกันไปด้วยไหม
ได้สิไปด้วยกันนะอ้อมมาติวเก่งมากเลยนะรับรองได้คะแนนเต็ม
จะไปไหมกันเราไม่ได้ติวหนังสือให้ใครง่ายๆนะ
อ๋อ ไปสิ ไปสิ เออ แล้วนี่เราเรียนจบกันแล้วอ่ะ อยากได้ของขวัญอะไรกันบ้างเหรอ
แหมถามเหมือนจะซื้อให้อย่างนั้นแหละ
ก็ไม่แน่นะ อาจจะซื้อให้ก็ได้ แล้วอ้อมอะอยากได้อะไร
ตุ๊กตาตุ๊กตาหมีแล้วกันนะ
อืม แล้วฟ้าล่ะ
ไม่รู้อ่ะแค่มีดอกไม้มาให้ก็ดีใจแล้วล่ะ
อืม ดอกไม้เนาะ
ฟ้ายังสอบไม่เสร็จแน่เลยอ่ะ อ้าวกัน
อ่ะ อันนี้เราให้
ขอบคุณนะกัน อ้อมไม่คิดว่ากันจะใส่ใจอ้อมมากขนาดนี้ อ้อมมีอะไรอยากจะบอกกันด้วยนะ คืออ้อมชอบ
อ้าวฟ้า สอบเสร็จแล้วเหรอ
ใช่แล้วนี่กันซื้อดอกไม้มาให้เราจริงๆหรอ
อ่ะ อันนี้เราให้
ขอบใจนะกันเดี๋ยวเรากับอ้อมไปกินข้าวก่อน
เออ ฟ้า คือ คือว่าเรา
อะไรอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งอยู่ได้พูดมาสิกัน
เออ เราชอบฟ้านะ
นี่กันชอบฟ้าเหรอ
เราก็พอจะรู้อยู่แล้วแหละเราขอบคุณนะที่กันชอบเราแล้วก็ขอบคุณสำหรับช่อดอกไม้ช่อนี้แต่ว่าเราไม่ได้คิดกับกันเกินเพื่อนอะ ขอโทษนะที่เราไม่ได้ชอบกัน อ้อมขึ้นมาสิเดี๋ยวให้อามไปส่ง
ไม่เป็นไรฟ้าอีกนิดเดียวก็จะถึงละ
ขึ้นมาเถอะอ้อม เพื่อนฟ้าก็เหมือนเพื่อนอาร์มแหละ
ขอบใจนะฟ้า ขอบคุณนะอาม
ไม่เป็นไรยังไงเราก็ต้องไปส่งฟ้าอยู่แล้ว
วันหลังแกก็รออยู่บ้านสิ เดี๋ยวให้อาร์มไปรับ แกจะได้ไม่ต้องลำบากมาเองไง
ไม่เป็นไร อามไม่ใช่คนขับรถรับส่งซะหน่อย ฉันเกรงใจอ่ะ
ไม่เป็นไรเลยอ้อมอามเต็มใจไปรับอีกอย่างอ่ะบ้านเราก็ไม่ได้ไกลกัน
อืม ขอบคุณนะอาม ฟ้า อามตามจีบแกตั้งนาน นี่ยังไม่เป็นแฟนกันอีกเหรอ
ยังอะแก แต่ถ้าอาร์มขอฉันเป็นแฟนนะ ฉันจะตอบตกลง ผู้ชายดีๆแบบอาร์มอะจะหาได้ที่ไหน คอยเอาอกเอาใจฉัน ไปรับไปส่งฉันทุกวัน แถมยังไปส่งแกด้วย
อืม ไหนทีแรกบอกว่าไม่ชอบอามไง
ทีแรกก็ไม่ได้ชอบหรอก แต่ว่าอาร์มเขาเสมอต้นเสมอปลาย จะไม่ให้ฉันใจอ่อนได้ยังไงล่ะ
ไม่มีหรอกผู้ชายที่เสมอต้นเสมอปลายอ่ะ
มีสิ ก็อาร์มไง ไปทำงานเถอะแกไป อ้อม ได้เวลาเลิกงานแล้ว เรากลับบ้านกัน
อืม แล้ววันนี้อามเขามารับพวกเราเหรอ
ใช่ หลังจากเนี้ยแกห้ามกลับบ้านคนเดียวนะ เดี๋ยวฉันจะให้อาร์มไปรับไปส่งแกทุกวันเลย
ได้สิ
ปะ อาร์มคงรออยู่ข้างนอกละ อาร์ม
อ่ะนี่ อามมาให้ฟ้า ฟ้ารู้ใช่ไหมว่าอามชอบฟ้าและตามจีบฟ้ามาตลอดแต่วันเนี้ยขอจีบฟ้าเป็นวันสุดท้ายนะ และวันพรุ่งนี้จะเป็นวันแรกที่เราเป็นแฟนกัน เป็นแฟนกันนะฟ้า อะไรนะฟ้า ไม่ได้ยินเลยอ่ะ
เออ เป็นก็เป็น
ครับคุณแฟนไปเดี๋ยวอามไปส่ง
เฮ้ย สงสัยวันนี้ฉันต้องกลับเองแล้วอะสิ
ก็กลับด้วยกันนี่แหละอ้อม ถึงฉันกับอาร์มจะเป็นแฟนกัน แต่แกก็ยังเป็นเพื่อนฉันเหมือนเดิมนะ
เดี๋ยวอามไปส่งเองนะอ้อม
ได้สิคะอาม พรุ่งนี้เราไปไหนกันดีอะแก
อืม ไปคาเฟ่ไหม
อืม ดูร้านสิ
ขนมมาแล้วครับคุณแฟน
ขอบคุณค่ะ
ไหนๆก็ครบรอบหกเดือนแล้วอ่ะอามอยากพาฟ้าไปดินเนอร์ข้างนอกนะมีร้านหนึ่งที่อร่อยมากอามอยากพาไป
งั้นฟ้าขอพาอ้อมไปด้วยนะ อ้อมบ่นว่าอยู่บ้านคนเดียวแล้วมันเหงาอะ
อืมได้สิไปกันสามคนก็คงจะดีไปอีกแบบ
เอออามอ้อมซื้อขนมมาฝากอามด้วยนะ
ขอบใจนะอ้อมอ้อมนี่ใจดีจังเลยอ่ะแต่ทีหลังไม่ต้องก็ได้
ไม่ได้สิอ้อมอยากให้อามกินของอร่อยๆนะ
โอเคงั้นเดี๋ยวอามไปโทรจองร้านก่อนนะ
ขอบคุณฟ้ากับอามนะที่ชวนมาเลยได้กินอาหารดีๆไปด้วย
กินให้อร่อยนะอ้อม กินให้อร่อยนะฟ้า
ขอบคุณค่ะอาม
อามก็ทานด้วยสิคะ
เห็นว่าช่วงเนี้ยอ้อมเหงาๆอยู่บ้านคนเดียวรอบหน้าก็ชวนมาเที่ยวด้วยกันอีกสิ
อืม ได้สิ จะไปไหนเหรอ ไหนบอกว่าวันนี้ว่างทั้งวันไง
จะให้อามอยู่กับฟ้าตลอดเวลาเลยหรือไงอามก็ต้องไปหาเพื่อนบ้างสิ
แต่วันนี้ฟ้าจะชวนอามไปดูหนังด้วยกันนะ
ค่อยไปวันอื่นได้ไหมอ่ะอามก็อยู่กับฟ้าทุกวันไปวันไหนก็ได้
แต่ว่าวันนี้
แต่ว่าวันนี้อามเป็นนัดกับเพื่อนไงฟ้าฟังไม่เข้าใจเหรอ ไปก่อนนะเดี๋ยวสาย
แต่ว่าวันนี้มันเป็นวันครบรอบนะ อามลืมได้ยังไงเนี่ย
อะไรอีกอะฟ้า
อาม อามลืมกระเป๋าตังค์ไว้ที่บ้านอะ
แล้ว
เออฟ้าเป็นห่วง ก็เลยโทรหาเผื่อว่าอามไม่มีเงินติดตัว
จะโทรมาทำไมนักหนาฟ้าอาไม่ใช่เด็กแล้วนะ ไอ้แค่ลืมกระเป๋าตังค์อะใช้มือถือโอนก็ได้
จริงด้วย ฟ้าก็ลืมอะ
เพิ่งคิดได้เหรองั้นแค่นี้นะอามจะขับรถ
ฮัลโหลอ้อม
ว่าไงฟ้า
วันนี้แกว่างไหมอ่ะ ฉันอยากจะชวนแกไปช้อปปิ้งแก้เครียดสักหน่อยอ่ะ
อืมวันนี้ฉันไม่ว่างอ่ะมีนัดกินข้าว
นัดกินข้าว กับใครอ่ะ แฟนเหรอ ฉันรู้จักไหมอะอ้อม
แกก็ว่าไปแฟนอะไรล่ะแค่คุยคุยอยู่อ่ะแต่ว่าแกอาจจะรู้จักก็ได้นะ
ฉันรู้จักเหรอ อืม ไม่เป็นไรอ่ะ ฉันอยู่บ้านก็ได้
จ้าอยู่บ้านให้สนุกนะ เอาฟ้าเดินมาทำงานอีกแล้วเหรอช่วงนี้ไม่เห็นอาร์มมาส่งเลยอ่ะ
อามเขาต้องไปทำงานเช้าขึ้นนะแกแล้วนี่แกมายังไงอะแฟนมาส่งเหรอ
ยังไม่ใช่แฟนอ่ะแค่คุยคุยกัน
คุยคุยเหรอนี่เพื่อนฉันจะมีแฟนแล้วเหรอเนี่ย แหมมีดอกไม้มาส่งถึงที่ยังบอกว่าไม่ใช่แฟนอีกเหรออ้อม แล้วเมื่อไหร่แกจะพามาแนะนำให้ฉันรู้จักบ้างล่ะฉันก็อยากจะรู้จักแฟนแกนะ
เออ ฉันยังไม่พร้อมอ่ะแกเดี๋ยวไว้ฉันพร้อมฉันจะพามารู้จักนะ
ไม่พร้อมอะไรอ้อมจะปกปิดทำไมหรือว่าเขาเป็นดารา
เออ ไม่รู้
นะนะนะบอกฉันหน่อยนะนะ
ฟ้านี่แกเป็นไรเนี่ยทำไมหน้าบูดแบบเนี้ย
ก็อามนะสิไลน์ไปก็ไม่ตอบโทรไปก็ไม่รับพอรับก็ชอบโมโหใส่ฉันเมื่อก่อนฉันก็ทำแบบนี้อามก็ไม่เห็นจะว่าอะไร
ฟ้า อามเขาอาจจะต้องการเวลาส่วนตัวจริงๆก็ได้นะแกอย่าคิดมากเลยก็แกเป็นคนบอกเองนี่ว่าอามเขาเป็นคนดีอ่ะ
ขอให้มันไม่มีอะไรจริงๆเถอะ ว่าแต่แกบอกว่าไม่พร้อมเปิดตัวแต่ลงรูปรัวๆเลยนะ
ก็นิดนึงแหละเขาอะเซาซีให้ฉันลงอยู่ได้ฉันก็เลยลงลงไป
นี่เขาดูรักแกมากเลยนะอ้อม
จริงเหรอฉันคงจะดีกว่าแฟนเก่าเขาละมั้ง นี่แกดูสิเขาซื้อแหวนใส่คู่กับฉันด้วยนะ
แฟนแกนี่ดีจังเลยเนาะไม่เหมือนอามช่วงเนี้ยคุยกันทีไรก็ทะเลาะกันทุกที วันนี้อามจะไปไหนอะแต่งตัวซะหล่อเชียว
แล้วจะให้ไปไหนล่ะไปหาเพื่อนไง
งั้นวันนี้ฟ้าว่างพอดีฟ้าไปด้วยได้ไหมอะ
ฟ้าจะไปด้วยทำไมอ่ะก็รู้อยู่ว่าเพื่อนอายมีแต่ผู้ชาย
อันนี้แหวนของอามเหรอ ทำไมฟ้าไม่เคยเห็นเลยอะ
จะเคยเห็นได้ไงอ่ะอามเพิ่งซื้อมา อามไปก่อนนะ
อืมขับรถดีๆนะ ฮัลโหลอ้อมวันนี้ว่างไหมไปกินข้าวกัน
วันนี้ฉันมีนัดกับแฟนอะแกไว้วันหลังเนอะ
อืมไม่เป็นไรอ่ะแกไปเหอะ
วันนี้อามจะกินอะไรคะ
ฟ้า
เออมันไม่ใช่แบบที่แกคิดนะฟ้า
เนี่ยน่ะเหรออ้อมแฟนแกที่บอกว่าดีนักดีหนา อ๋อฉันก็พอจะรู้ละ แบบนี้นี่เองที่แกไม่ยอมเปิดตัวสักทีอะ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะฟ้าฟังอามอธิบายก่อน
จะต้องอธิบายอะไรกันอีกก็เห็นเห็นกันอยู่ว่าพวกแกสองคนอะคบชู้กันเนี่ยเหรอเวลาส่วนตัวของอาร์ม
ฟ้า
อ้อม แกเป็นเพื่อนที่ฉันรักมากฉันคิดว่าแกหวังดีกับฉันมาตลอดแต่แกหวังจะแย่งแฟนฉันแกหักหลังฉันได้ยังไงอะอ้อม
ทำไมฉันจะหักหลังแกไม่ได้แกรักฉันเหรอฟ้าถ้าแกรักฉันอะแกจะทำแบบนี้กับฉันทำไมฉันด้อยกว่าแกตรงไหนแกถึงได้ผู้ชายดีๆไปหมดแกรู้ไหมว่าทำไมฉันถึงไม่มีแฟนก็เพราะว่าแกแย่งไปหมดเลยไงฟ้าพอโดนกลับบ้างเป็นยังไงล่ะเจ็บบ้างไหม
ฉันแย่งงั้นเหรอแกคิดได้ยังไงอะอ้อม แกถามฉันใช่ไหมว่าแกด้อยกว่าฉันตรงไหนถ้าแกยังคิดได้แค่เนี้ยแกก็ด้อยกว่าฉันทุกตรงนั่นแหละฉันว่าเราสองคนคงเป็นเพื่อนกันไม่ได้แล้วแหละอ้อมอามเราเลิกกันเถอะ พวกแกสองคนก็เหมาะสมกันดีนะเหมือนผีเน่ากับโลงผุเชิญพวกแกอยู่กันไปเลย
ฟ้า
ฉันก็ไม่อยากคบแกเหมือนกันฟ้าจะไปไหนก็ไป อามจะไปไหนอามมากินข้าวกับอ้อมนะอามก็ต้องอยู่กับอ้อมสิ
มันใช่เวลาไหมเนี่ยอ้อม
งั้นอามก็พูดมาเลยว่าอามจะเลือกใครระหว่างฟ้ากับอ้อม
ขอโทษนะอามเลิกฟ้าว่ะ ฟ้า อามขอโทษอามผิดไปแล้ว
มารู้สึกผิดตอนนี้มันก็สายไปแล้วล่ะอาม
ฟ้าอามขอโทษอามขาดฟ้าไม่ได้อะอามขอโอกาสได้ไหม
โอกาสเหรอที่ผ่านมาอามก็ไล่ฟ้ามาตลอดเพิ่งจะรู้นะเนี่ยว่าฟ้ามีค่ากับอามขนาดนี้ ขอบคุณนะแต่อามกลับไปอยู่กับคนของอามเหอะ
ฟ้า อามขอร้องอะนะฟ้า
ปล่อยได้แล้วอามฟ้ารำคาญว่ะ